นี่ฮะ
ภาษาบ้านบ้านก็ตีหมา ภาษาภาษาบ้านบ้าน
ภาษาบ้านๆเรียกว่าตีหมา
ภาษาอิสลามว่า ตีหม้อ ตีหม้อ
ภาษาอิสลามว่าตีหม้อ
ตีหม้อ
ทำมาจากใบอ๋อตีมอ
ตีหมอไม่ใช่ตีหม้อตีหมอ
ตี ตีมอ
ไอ้เขาใช้วิทน้ำในเรือ
อ๋อวิทน้ำในเรือ
แผลแหละ
อืมทำจากใบอะไรนะฮะใบ
ใบเหลาโอน
ใบเหลาโอน
เหลาโอนเหลาโอน
คล้ายๆกับต้นหมากเอากาบ
ต้นหมากที่เขาผ่าแล้วเอามาทำ
อ๋อ
มันมีหนามมันมีหนามด้วยกาบมันมีหนาม
ปกติขายใบเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่แน่ใจของต่าง
เขาทำกันเองหรือเขาทำขายด้วย
ทำกันเอง ทำกันเอง
มีขายในท้องถิ่นไหมครับ
น่าจะมีออ
น่าจะมี
มีออเดอร์ เรือประมง
ใช้ในเรือประมงตักน้ำในบ่ออะไรอย่างนี้นะฮะ
สมัย
ใบเหลาโอน ภาษาอิสลามเรียกตีมอ
มีมีใบใหญ่มากนี่
ใบมันใหญ่มากเลยเนี่ย วัสดุธรรมชาติล้วนๆ
ภาษาอิสลามตีมอ กระปูนเรียกหรืออะไรเนี่ยเขาเรียก ภาษากลางเขาเรียกอะไรอีกได้
ก็ที่เห็นนี้เนี่ยเป็นภาชนะนะครับสำหรับใช้ตักน้ำได้นะฮะก็เขาบอกว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะเอาเนี่ยแหละตักน้ำวิทน้ำในเรือนะครับหรือว่าตักน้ำอาบจากบ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผมลองจับดูแล้วนะฮะใบมันจะแบบค่อนข้างเหนียวทีเดียวนะไม่ได้แบบแห้งเหมือนกับที่เรามองเห็นตอนแรกผมนึกว่าใบมันแห้งๆแล้วแบบอาจจะกรอบหรือแตกได้นะครับแต่ที่ไหนได้ลองจับดูนะเหนียวมากเลยทีเดียวนะฮะ ใบหลาวโอนนะครับ เป็นภูมิปัญญาของคนที่นี่จริงๆนะครับนราธิวาส